Hello Good morning สวัสดีครับ สวัสดีครับ คนไทยนะครับ ไม่ใช่คนอังกฤษ ความจริงพูดได้มั่ง ความจริงพูดไม่ได้ เดี๋ยวแค่พูดได้บางคำ ก็สวัสดีทุกคนทางบ้านกันทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม ขายร้านราเมงนะครับ วันนี้หลังจากที่ผมขายพวกเบอร์เกอร์ ฮอทดอกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดร้านราเมงกันมั่งนะครับ ผมก็เลยแบบมันไม่ค่อยมีอะไรทำไง ผมก็เลยมาทำคลิปร้านราเมงเลยแล้วกันนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้จะสนุกมันฮาแค่ไหนไปดูกันเลย ซึ่งทุกคนดูสิ เห็นไหมเรามีคู่แข่งเยอะมากเลย ไป เริ่มด้วยการทำเลย ชามหูผมได้ชาม ซื้อ เอาไปวาง ทำให้ดู ผมจะทำให้ดู มาดูกัน ผมจะโชว์ฝีมืออันสุดเก่งของผมเอง ผมเคยเป็นอดีตการทำร้านราเมง เพราะผมทำอาชีพทำอาหารบ่อย มูฮะอาฮาฮาฮาอ่ะ เอ้ย เอาไปส่ง เอามาส่ง ทำไปอย่าหยุดจ้า เอาไปเลย ผมจะเอามาม่าห้าชามดูว่ามันจะได้เท่าไหร่ เอาไปเลย อุ๊ย ได้ตังค์ยี่สิบห้าไปจ้างดีกว่า เฮ้ย เอาอันนี้ด้วย โอ้ ใครเนี่ย อ๋อ ช่วยทำใช่ไหม อ่า อุ๊ย ได้ยี่สิบ โคตรเก่งอ่ะ ทำเยอะๆ ทำเยอะๆ อ่าทำไมครั้งนี้ได้สิบหกอ่ะ ทำ ทำให้ดีๆนะ เต็ง คือผมปิดเสียงเพลงตรงนี้นะครับ ตอนแรกผมปิดตรงนี้ เนี่ย อันเนี้ยอันแรกเลย มันไม่มีเสียงแต่ผมลองปิดอันนี้ดูก็ได้ได้ มา ตังแป๊บเดียวร้อยสี่สิบห้าแล้วครับ เฮ้ย ตังครบแล้วอ่ะ easy มากเลยครับ ร้านราเมงของผมต้องไปได้ด้วยดีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่ต้องขายได้เยอะๆ ผมทำงานอย่างเดียวครับ เอา เอามาวางให้ ผมทำอย่างนี้อย่างเดียวพอ ช่วยทำอย่างนี้ มันจะได้เสร็จไวนะครับทุกคน อือหือหลับทั้งแถวเลย งั้น เอาอย่างนี้ดีกว่า อ่าผู้จัดการอ่ะ อ่ะผู้จัดการล้ม โอเคลุกแล้ว เฮ้ยมีตังค์ซื้อเพียบเลย ซื้อตรงนี้ ตังค์เยอะนะครับ ซื้อได้หลายอย่าง ส่วนใหญ่เป็น Robux ไม่ค่อยมีแบบของมากเท่าไหร่ ยังไม่มีตังค์ จ้างได้แล้วเนี่ยแป๊บเดียวจ้างได้แล้วอะ อย่าอู้นะพวกนี้ เดี๋ยวเอาไปขายก่อน ได้มาสิบสี่ชามหมูผมปล่อยไปนานเหมือนกันนะเนี่ย ได้เจ็ดนะ ได้เจ็ดสิบเอ้ยได้เยอะอยู่นะเจ็ดสิบอะ อาจ้างผู้จัดการเนี่ยหลับอีกไม่เอา เป็นเด็กไม่ดี ฮะ แล้วมีตัวพี่ผมด้วย เฮ้ย ผมจะทำให้ได้ชามเยอะๆก่อนแล้วผมจะลองเอาไปขายด้วย แต่ที่ผมเคยทำเอาทั้งหมดนี่คือ แต่ละอันแบบพอซื้อใหม่อะมันจะเป็นแบบมันจะเป็นแบบ บะหมี่ใหม่ๆอะแบบไม่ใช่เหมือนเดิมอะ แบบมีหลากหลายอะมาดูกันว่าแบบนี้เป็นยังไง หรือว่าเหมือนเดิม เอ้ยไม่เหมือนเดิม ใช่ไหม เอ้ยใช่ไม่เหมือนเดิมอันนี้ ลองเอาไปขายดีกว่า อ่ะ สี่สิบอุ้ยได้ทิปด้วยยี่สิบดีจัง ไม่มีครับ ไม่มีไม่มี มีตังพันกว่าแล้วครับทุกคนมาได้เลยดิ ทำไมถ่ายแรกของผมไม่มี ผมมีตังเยอะมากอ่ะผมเก็บตังไงก็เลยได้ตังเยอะครับ อะครับเนี่ยเห็นไหม เก็บตังเยอะ อ้าวเฮ้ยผ่านหนีทำไมอ่ะอันนี้เสื้อกบเลยหลามรวมมิตร ช่วงนี้ชอบสนุกดีแต่ละคลิปเขา ระหว่างที่ผมเก็บตังค์ก็ทำอย่างนี้ครับ นี่ แบบเอามาวางเรื่อยๆเหมือนตอนที่ผมบอกตอนแรกนั่นแหละ มาวางเรื่อยๆแบบ แต่ทำไมเขาไม่มีคนแบบมาวางให้ ก็ ไม่เห็นมีให้เลย ฮะอะไรเนี่ย รับชั้นใต้ดินห้าล้านเยี่ยมจริงๆเลย แต่มีเงินก็ดีนะ แต่อยากขาย บันไดหน่อย มาเอาไปขายดีกว่า เบื่อรอแล้ว เฮ้ย น้องหนัง อ้าว แมว เอาเขาหนีไปเลย อุ้ยได้หกสิบ โอเค ได้ตังค์มาสองพัน มาดูในนี้ อันนี้คือที่อัปเกรดนะครับ จะอัปเกรดอะไรก็ได้ อัปเกรดนี้ก็ได้มา เดี๋ยวเก็บก่อน อันนี้น่าจะเป็นควรเป็นของเริ่มต้นนะ ของพันพัน โอ้โห เอาไปขายแปด ได้แค่อุ้ยสามร้อยยี่สิบได้ทิปหนึ่งร้อยหกสิบ ดีดีตรง น่าจะดีตรงนี้เลยที่ผมว่า ผมเอาไหนก่อน เอานี้ก่อน ได้แล้ว อ่าแล้วสายพานลำเลียงคืออันนี้เหรอ ซื้อยังซื้อได้แล้ว อันนี้จ้างพันหนึ่งโหทำไมแพงจัง โอ้เหมือนเกมขี้งกเลยอะ ตั้งใจทำนะครับน้อง อืมซูชิน่าอร่อยมากเลย ทำเยอะๆ ทำเยอะๆ จะได้ตังค์ ทำเยอะๆ มาดูดีกว่าว่าอันนี้เป็นยังไง ใส่แล้ว เฮ้ยมีสีม่วงด้วย มา ขอให้มันแบบพิสดารหน่อยแล้วกัน คือมันก็แปลกไปเรื่อยๆอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมชามนี้น่ากิน ชามนี้น่ากิน เดี๋ยวผมจะแอบกิน โอเคแล้วก็ขายต่อ ไป ลุยกันเลย ร้อยห้าสิบครับทุกคน มาซื้อ อียา ตอนนี้ผมมีตังค์อยู่ประมาณสามพันนะครับ เฮ้ย อันนี้ได้ประมาณแบบ โห ได้เยอะ อุ้ย ยี่สิบสี่ชามเลยครับทุกคน บะหมี่สำเร็จรูป วิเก้าร้อยหกสิบพอ อุ้ยเท่ ว่าแต่ทำไมเราต้องเอาไปขายอย่างนี้แบบเดินไปขายด้วย ทำไมเราต้องลำบากด้วยเนี่ย ไม่ต้องลำบากขนาดนี้เลย อ่ะทำไมรอบนี้เอาอ่ะ อุ้ย อืม ไปไว้ก่อน ไปไว้ก่อนครับ ไปไว้ก่อน ไปไว้ก่อน เดี๋ยวก็รู้ ว่าผมจะทำอะไร รู้ใช่ไหม อืม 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 ไปหมด ซื้อผู้จัดการดีกว่า เดี๋ยวเก็บตังค์สามพัน อันนี้ผมซื้อเป็นอย่างสุดท้ายนะ โอเคไหมโอเค อุ้ย เอ้ย อันนี้คุ้มอยู่ เท่ อันนี้เท่ อะไรนะ นักกล้ามซูชิอ่ะ บอส บอสซูชิ เอ้ย ซื้ออันนี้ด้วย ได้แล้ว ไข่วะเนี่ย เฮ้ย แต่ตัวนี้เท่นะ อะไรนะ มันเป็นบอสซูชิเหมือนไปเล่นกล้ามมาเลย หัวเป็น ไม่ใช่ดิ ว่าเป็นบอส บอสมามี บอสมามี พูดผิด ซูชิ ซูชิ อะไรซูชิไม่ใช่ คนละเกม อันนั้นคนละซูชิ เฮ้ยแต่เท่อยู่นะ อยู่บนหิน อยากจ้างก้อน จ้างก้อนหิน เขาคือใคร เอาจริงแน่นอนว่าทำไมผมไม่เติม ไม่มีตังค์ ง่ายๆคือไม่มีตังค์นะครับ ไม่มีตังค์เลยอ่ะ ใช่ มีแต่เติมไม่ได้ ตังค์ไม่พอ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับ กดกระดิ่ง กดติดตามนู่นนี่นั่น กดให้หมดเลย เพื่อคุณอาจจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ถ้าใครอยากดูก่อนนะ ก็คลิปนี้นะแบบมาเล่นชิลๆแบบ คือช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปอะครับ เพราะว่าผมไม่สบายด้วยไง แต่ว่า คือวันนี้มันค่อยยังชั่วแล้วไง ก็เลยแบบมาทำคลิปมั่ง เดี๋ยวคนดูไม่ได้ดูนานนะครับ ก็ถ้าชอบก็ตามที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เลย เดี๋ยวถ้าใครอยากดูอีกเนี่ย ขายร้านราเมง ถ้าใครอยากดูอีก ก็คอมเมนต์มาด้วยแล้วกันนะ มาด้วย ถ้า ถ้าไม่คอมเมนต์ผมไม่รู้ว่าจะดูไหม ก็ฝาก หวังว่าจะมีคนมาดูเยอะๆนะครับ เพราะว่าคลิปก่อนนี่คือมีคนดูประมาณสองคลิปนะสองคลิปมีคนดูประมาณ ร้อยกว่าๆร้อยสามสิบกว่าๆแล้วนะ ก็แบบเป็นกำลังใจตอนนี้ยอดดูมันก็ประมาณพันหนึ่งแล้วอะ ผมแบบมีกำลังใจสุดๆเลยอะตอนนี้ผู้ติดตามมันแบบประมาณสิบเจ็ดคน แต่แบบคนอื่นอะมันมีผู้ติดตามเยอะ แต่ ง่ายๆคือแบบผมเพิ่งเปิดช่องเพิ่งประมาณแบบ หนึ่งอาทิตย์ไม่ประมาณ หลายเดือนแล้วก็แบบก็ยังไม่ได้เปิดนานมากนะครับ ก็เพิ่งมาเปิดตอนปีนี้แหละ ก็เลยแบบยังไม่ได้เปิดนานมาก แต่ส่วนแต่มีคลิปเยอะนะครับ แบบน่าจะประมาณยี่สิบหกรายการนะครับ อันนี้แค่มา คุยกันก่อนปิดนะคะ ก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์เลยนะครับ เป็นกำลังใจให้มากเลย อยากดูอีกคอมเมนต์มาด้วยนะ โอเคก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ